สวัสดีค่ะทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ สวัสดีจากรัฐจอร์เจียที่อเมริกาค่ะ วันนี้มาซื้อต้นไม้2ต้นนะคะ ที่จะออกดอกเป็นสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ ความจริงมีหลากหลายสีค่ะ ต้นชื่อว่าต้น Mandivilla นะคะ เวลาเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆเขาก็จะชอบเลื้อยตามค้างตามต้นไม้นะคะ หรือว่าตามผนังที่เราทำให้เขาเลื้อยนะคะ ดอกออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะสวยมากๆเลย พวกแมลงพวกผึ้งเขาชอบมาดูดน้ำหวานจากดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราซื้อไป2ต้นนะคะ เอาไปปลูกที่บ้านค่ะ เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะ ทุกๆคน
Decide where we're going to put them. Here. These.
Oh, you want to go farther, right? Not next to the wall. Too much, honey.
This is just rock.
You have the red soil, huh, honey?
I'm just trying to make it the soil a little loose here.
Enough, honey? More? Yeah.
I might have to dig more, I don't know.
What you think, honey? Oh, it's beautiful.
Yeah, it's correct.
Yeah.
Because see, this has to be the same.
Yeah, have to, yeah. Okay. So I
So I have extra dirt.
Okay. So you dig here?
You want to use this thing?
Hmm? Because I have the small hand to put down here. So. Oh.
Why don't you put some of that in a pot?
Oh. Let it, honey. That one have to go.
Here's some more good soil.
Yeah. Okay, honey. Gonna be beautiful. Gonna be beautiful with the white and pink color.
Some worms.
It's good. Need that. Looks nice. Think okay now. Let me see. I turn this. Look nice. Look nice honey. How about this? How about this?
More.
More this way?
Yeah. More. Yeah, that's good.
Can I see it? Yeah. วันนี้เราก็มาปลูกดอกไม้เพิ่มนะคะ เพิ่มสีสัน ให้มีชีวิตชีวา ปลูกดอกไม้เพิ่มนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วจะมีต้นไม้บางชนิดปลูกได้แล้วก็ปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่า สองต้นนี้จะ รอดหรือไม่รอด คิดว่าน่าจะรอดนะคะ เพราะว่า ไปดูที่ร้านขายดอกไม้แล้วเนี่ย งามมากทุกๆคน เขาปลูกสวยมากเลย แล้วก็ มันเลื้อย ขึ้นสูงเป็นเถาวัลย์แล้วก็มีดอกไม้นะคะ เกาะตามผนัง หรือว่าเกาะตามที่เป็นที่เลื้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำที่เลื้อย ให้ดอกไม้นะคะ เขาได้เลื้อยขึ้นไปสวยๆ อันนี้ปลูก ข้างหน้าบ้านเลยนะคะ ข้างหน้า ผึ้งนะคะ ชอบมากเลยนะดอกเนี้ยนะ เมื่อกี้ไปร้านขายดอกไม้มา อุ้ยผึ้งมาเกาะ ดูด น้ำหวานจากดอกไม้นะคะ หวังว่าต้นไม้ จะสูงขึ้นสูงขึ้นสวยๆเลยนะ มีสีขาวแล้วก็สีชมพูนะคะ เราซื้อมาต้นละ20 ดอลลาร์นะคะ สีขาว 20 ดอลลาร์ สีชมพู 20 ดอลลาร์ ก็เป็น 40 ดอลลาร์นะคะ สองต้นนี้ ถือว่าเป็นการ สนับสนุน ร้านดอกไม้ ร้านต้นไม้ของ local นะ นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกลงดินแล้วนะคะ สองต้นนี้ต้นละ 20 ดอลลาร์นะคะ ต้นละ 20 ดอลลาร์ ตอนนี้ 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 35 บาทนะคะ สามีนุ้ย ขนดินไปไว้ที่หลังบ้านนะคะ เผื่อปลูกอย่างอื่นต่อ ไปค่ะ